ตลอดเวลาสองปีที่เรารู้จักกันมา ทิพย์ก็อาจจะมองว่าพี่ ไม่มีความรู้สึกที่ดีๆให้หรือว่ามีความ ตั้งใจว่าจะทำให้ทิพย์ แต่ว่า เราก็มีความประทับใจด้วยกัน หลายๆที่หลายๆอย่างที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พี่มีคิดตลอด ว่าจะ มีวันนี้หรือว่าที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ทิพย์อาจจะยังไม่เชื่อใจพี่ แต่พี่ก็จะพิสูจน์ตัวเองให้ทิพย์เห็นว่าพี่ ทำเพื่อทิพย์คนเดียว และพี่ก็บอกคนรอบข้างไปหมดแล้วแม้ที่บ้านก็จะบอกว่าจะไปคุย ไปคุยกับผู้ใหญ่ของทิพย์ความรู้สึกตลอดเวลาที่เราคบกันมาสองปี ก็อยากให้รู้ว่า พี่รักทิพย์คนเดียวและจะรักทิพย์ตลอดไป